การตื่นของโคลนพิษณใจกลางบึงต้องคำสาปสองเงาขนาดมหึมาตื่นขึ้นพร้อมเสียงคำราม นี่ นางพญาอึ่งอ่างปล่อยหมอกขี้เน่าเป็นพิษสลายต้นไม้รอบข้าง ซี่ นางพญาคางคก หัวเราะเสียงก้องก่อนปล่อยลิ้นยักษ์วัดกินหมู่บ้านสองตนตั้งใจกลืนโลกด้วยคำสาปแห่งสิ่งโสมม จนผืนป่าจะกลายเป็นแอ่งขี้หมักนิรันดร์ การล่าของมิวตี้ มิวตี้ นักล่ากบแห่งยุคใช้ หอกลมกลิ้งแกงส้ม อาวุธคู่กาย พร้อมแผนจะล่าทั้งสอง เพื่อสร้างตำนานเมนูแห่งยุค เพื่อนเขา บีบี ผู้มีพลังสายหยินจากแดนใต้พกคัมภีร์ธาตุน้ำปลา ที่สามารถชำระพิษในใจสัตว์ร้ายได้ ทั้งสองออกเดินทางสู่ใจกลางโคลนตม เมื่อทั้งสองเดินเข้าสู่ท่อน้ำโบราณ พวกเขาเจอกับนางพญานี่ที่ปั้นขี้หมูเป็นลูกพลัง ยิงใส่ไม่หยุดมิวตี้ปล่อยพลังส้มเปรี้ยวแทงลิ้น แรงดั่งหอกสายฟ้าบีบีใช้ม่านน้ำปลาศักดิ์สิทธิ์ สร้างเกราะต้านขี้สาดของนางพญาอึ่งอ่าง แม่มดกระซิบเข้ามาขวางทางเธอให้ของวิเศษแก่ทั้งสอง ผ้าพันคอหัวหอมซอยทำให้ศัตรูร้องไห้สำลักน้ำตา กระจกหันกลิ่นที่สะท้อนกลิ่นขี้เน่ากลับไปใส่ศัตรู มิวตี้ทดลองทันที กลิ่นสะท้อนใส่นี่จนเธอกระอักขี้ตัวเอง สองฮีโร่บุกผ่านป่าพิษโสมมที่นางพญาซี่สร้างไว้ซี่ปล่อยพิษฟองขี้แห้งคลุมทั้งป่าบีบีใช้พลังฝนส้มตำมะนาวล้างบาปชะล้างพื้นดินมิวตี้ยิงหมัดแกงส้มมะละกอเผ็ดไฟเผาทั้งรังคางคก หมอผีขุนคำที่เคยเตือนมิวตี้แต่ถูกเมิน กลับมาอีกครั้งพร้อมอาคมยันต์ต้มเปื่อย เขาเข้าร่วมทีมพร้อมเปลี่ยนร่างเป็นหมอผีเทพแกง มีพลังต้มของสกปรกให้กลายเป็นของดี ยมบัวบานผู้ดูแลดินแดนขี้หมักออกมาร่วมสู้ด้วย เขาเรียกผีขี้หมัก108ตนมาถ่วงเวลาแต่กลับโดนนางพญานี่ดูดขี้จากยมโลกเพิ่มพลังบีบีใช้คัมภีร์น้ำปลาเพรียงเพรียวเรียกมังกรน้ำปลามาต่อกร ผีปีศาจกลายพันธุ์นางพญาซี่ผสานร่างกับปีศาจบ่อโสโครก กลายเป็นร่างใหม่ ราชินีขี้ข้น สูง 5 เมตร มิวตี้ใช้ท่าไม้ตาย ส้มสายฟ้าราดขี้ ยิงพลังสายฟ้าหั่นร่างซี่ แต่ซี่ยังไม่ตายพร้อมคำราม ขี้คือชีวิต มิตรภาพปลดคำสาปในช่วงใกล้แพ้ บีบียืนเผชิญหน้านี่และซี่พร้อมตะโกน พวกเจ้าชอบของโสมม เพราะไม่มีใครให้ความรัก ข้าให้พลังแห่งมิตรภาพ แสงสว่างจากหัวใจเพื่อนแท้ ทำลายพลังขี้ของทั้งสอง มิวตี้ฟาดปิดด้วยหอกแกงส้มสุดท้าย เสียบกลางหัวนางพญา โลกใหม่แห่งความสะอาดสองนางพญาโดนดูดกลับสู่บึงลึกถูกขังในโถส้วมผนึกวิญญาณ มิวตี้และบีบีได้รับการยกย่องจากชาวบ้านแม่มด หมอผี ทูตและผีปีศาจกลับเข้าสู่สมดุลส่วนบึงโสมมกลายเป็นสวนสมุนไพรแห่งใหม่ ชื่อว่า บึงส้มสดใสใจสะอาด จบบริบูรณ์ ในที่สุดตำนานนางพญาอึ่งอ่างผู้ถือกำเนิดในโคลนตมก็จบไปแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆสนุกไหมครับ หากสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไปสู่ 1,000 Subscribe ไปพร้อมๆกันกับแอดมินนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินได้สร้างผลงานให้กับเพื่อนๆได้ชมอีกต่อไป